สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเก็บสตรอเบอรี่แถวบ้านเรากันนะคะเนี่ยนะคะหนึ่งอันเนี่ยนะคะก็คือเก็บได้1กิโลนะคะ ทุกคนอันนี้คือกระดาษสำหรับ1กิโลนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเก็บได้เยอะไหมนะคะ ก็ประมาณ1กิโลนะคะ1กิโลราคา7ยูโรนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปทำแยมกันนะคะ ทุกคน หรือไม่ก็กินกันแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นแปลงไปแบบนี้เลยนะคะเนี่ยนะยาวไปเลยนะคะ มีคนอื่นที่เขาเก็บกับเราด้วย นะคะ ทุกคน
Hier mit Dings, ne?
นี่นะคะ เราก็เลือกหาตามใจชอบเราเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่แต่ว่าเราก็ต้องดูนะคะ ว่าเน่าไม่เน่าเนาะนี่นะคะ เต็มเลยนะเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็ช่วงสตรอเบอรี่นะ
Ja, nicht gut.
ลูกแบบนี้ยังไม่ดีนะคะ ทุกคนคือจะต้องให้มันแดงจริง ๆ นะคะ เราถึงจะเก็บนะคนอันเดรียแบบขมักเขม้นมากนะคะทุกคนนี่นะคะ ก็ได้ดีอยู่นะคะ แต่ว่าได้ไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนมากยังไม่ค่อยสุกนะคะ หรือไม่ก็สุกก็สุกไม่หมดนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะนี่นะคะ คือเขามาเก็บกันก่อนหน้าเราแล้วนะคะ ในพักหนึ่งเนาะนี่นะคะ ก็ยังเก็บไม่ได้นะแบบนี้นะคะ สวย
Lange haben wir gebraucht?
เออแป๊บ nur bisschen kurz เต็มนะคะ ทุกคนยังได้อยู่นะนี่นะคะ Gut gemacht <laughs> Gut gemacht
Umdrehen.
นะคะเราก็เนี่ยนะคะ คนอื่นเขาก็มาเก็บกันเต็มเลยนะคะ ต้องใช้ความอดทนนิดนึง เราไปจ่ายเงินกันนะคะ ทุกคน
Dabei, dabei.
นี่นะคะ กิจกรรมยามว่างในช่วงนี้นะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ มาเก็บสตรอเบอรี่นี่นะคะ มา จ่าย ตังค์
Wir möchten noch mal Himbeeren dann pflücken. 500 Gramm.
Ja, so bitte nehmen Sie die Schale.
นี่นะคะ เราก็จะมาเก็บเรสเบอรี่กันนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เต็มเลยนะคะ เราเอาสตรอเบอรี่1กล่องนะคะ แล้วก็เรสเบอรี่1กล่องนะคะ ทุกคนก็จะมีในช่วงเดือนหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะ ก็จะมีเป็นช่วงๆกันนะคะ ทุกคนในช่วงหน้าร้อนนี่ก็จะเป็นอะไรที่เรามาหาเก็บแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ไปชั่งกิโลนะคะ แล้วก็จ่ายเงินเนี่ยค่ะยาวเลยนะคะ เยอะมากเนี่ยนะคะ อันนี้ยังเก็บไม่ได้เนาะเนี่ยนะคะเราก็หาเก็บที่เก็บได้แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยนะ
Wir müssen richtig rot rum sein, ne?
เต็ม เลยนะคะทุกคนต้องหาที่แดงๆมากๆเลยนะคะ
Sonst.
เหมือนกับสตรอเบอรี่นะ คุณอันเดรียมือเก็บนะคะ สดๆจากต้นเลย Welche Monat hat die denn hier? Diese meistens sind ab
Musst du gucken, weiß ich nicht.
März. Jetzt ist Juni เนาะ Juni, Juli เนาะที่รักส่วนมากนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เดือน
Da kannst du auch mal gucken hier.
มิถุนา Kleinen Moment มิถุนากรกฎาสิงหาช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะคะ สิงหาน่าจะหมด August ist bestimmt alle schon เนาะ ที่รักเนาะ
Da gibt's nichts mehr. Ne?
ในสิงหานี้ก็จบแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะ ถ้าลูกเขาสุกๆนะคะ เขาก็จะหลุดออกมาเลยนะคะ เราไม่ต้องดึงมากนะคะ ทุกคน ถ้ายังไม่สุกเขาก็จะไม่หลุดออกจากต้นนะคะ ทุกคนนี่นะคะ หาไปเรื่อยๆนะคะ แต่ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ทุกคน เยอะมาก หากันไปเรื่อยๆค่ะ กิจกรรมวันว่างนะคะ ทุกคน เนี่ยนะคะลูกแบบนี้นะคะ ลูกใหญ่อยู่นะคะ ทุกคนก็กินได้เลยนะคะ เราสามารถชิมได้นะคะ คือไม่ปลอดสารนะคะ หวานมาก หวานจริงๆนะคะ ทุกคน เก็บไปก่อนนะคะ เก็บไปเรื่อยๆนี่นะคะ ถ้าเกิดลูกที่มันงอมมากๆเลยนะคะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยนะนี่นะคะ อย่างนี้เอาไปกินกับพริกน้ำปลาก็ได้นะคะ ทุกคน เนี่ยนะ ใส่พริกเกลือเนาะโหอร่อยนี่นะคะ เราก็หากันไปเรื่อยๆนะคะนี่นะคะ เราก็ต้องดูนะคะ ว่าเราเด็ดได้หรือยังนะนี่นะคะ ถ้าเกิดเขาสุกนะคะ เขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมคะเนี่ย เขาจะหลุดออกมาอย่างนี้เลย เนี่ยนะคะกำลังดีนี่นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยหวานนะคะ ทุกคนไม่เปรี้ยวนะคะ ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะคุณอันเดรียสในภาษาเยอรมัน heißt wie sagt man in Deutschland?
Himbeeren.
Himbeeren. Und das hier sind Erdbeer.
Und Himbeeren.
Nein, sag mal Erdbeeren und Himbeeren. Erdbeeren ist Strawberry.
Erdbeeren.
Und Himbeeren sind Raspberry นะคะทุกคน นี่นะคะ
Das ist ja noch nichts.
Ja, weiter so. ต้องเก็บต่อไปนะคะ
Ja.
นี่นะคะ เก็บกันไปเรื่อยๆนะคะ กิจกรรมวันหยุดนี่นะคะ ถ้าเกิดเขาสุกนะคะเนี่ยนะ เราก็ดึงเขาออกมา ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีติดเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนะเห็นไหมเนี่ยนะคะ ไม่มีเม็ดนะคะ นะคะ เราก็เก็บกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ Fertig. Gut gemacht. เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกันนะคะ Mal gucken, wie viel kostet ja? Guck mal.
Ja, ungefähr so, ne? Ab März, ne? Bis
März? Nein, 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 nein.
Juni, Juli. März nicht?
Mitte Mai bis
อ๋อ กลางเดือนพฤษภาคมนะคะ
Mitte Juni.
ที่เขาจะมีกันนั่นนะคะ ก็คือช่วงกลางเดือนพฤษภา จนถึงJuni เนาะ จนถึงมิถุนายนนะคะ
Juli.
หรือไม่ก็ถึงกรกฎานะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะเขาก็แถวนี่นะคะ คืออยู่แถวบ้านเราเองนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนั้นก็เป็นเรสเบอรี่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ช่วงหน้าร้อนเราก็จะมา เหมือนกับมาหากิจกรรมทำกันแบบนี้ได้นะคะ ทุกคน เนี่ยนะคะ เดี๋ยวมาดูราคากันนะคะทุกคน นะ Wie viel?
Was machen Sie?
Ah, nein, ich mag ja für uns schön.
15,95 Euro.
นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว Ja, very nice.
Vorsicht. Pass auf, dass es nicht umkippt jetzt.
ลมก็แรง
So, dann machen wir die Kerzen hier rein.
ไปกลับบ้านให้เสร็จนะ Hause กลับบ้านกลับบ้าน
Come on, come on.
กลับบ้านกลับบ้าน
Sorry, sorry.
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนเนี่ยนะ นี่ อันนี้ก็ฝากคลิปนี้ของพวกเราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็รักๆทุกคนนะคะ follow subscribe แล้วก็ like แชร์ด้วยนะคะ Danke schön. Bye bye. See you next. Bye bye ที่รัก Bye bye. นี่คือเรสเบอรี่ที่เราเก็บมานะคะทุกคนเราก็จะมาทำเป็นแยมนะคะ ก็ปั่นก่อนเลยเนาะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นราสเบอร์รี่นะคะ ปั่นออกมาแล้วเราได้แค่ 600 กรัมนะคะทุกคน เราก็จะใส่น้ำตาลที่เป็น น้ำตาลของแยมนะคะ เราจะใส่ประมาณ 660 กรัมนะคะทุกคนนะจะได้ไม่หวานเกินนะ เนี่ยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเดือดนะคะ พอเดือดปุ๊บเราก็จะตักใส่โหลทันทีเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ปิดฝาให้แน่นเท่านั้นเองนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะแยม ราสเบอร์รี่ของเรานะคะ ทุกคน เนี่ยนะคะ เราก็จะเคี่ยวรอเขาเดือดนะคะ ทุกคนเนี่ยนะ พอเขาเดือดเราก็จะตักใส่โหลแก้วทันทีเลยนะคะ โหล แยมนะคะ ทุกคน และต่อไปก็คือแยมสตรอเบอรี่นะคะ Erdbeermarmelade คุณอันเดรียทำความสะอาดโหสตรอเบอรี่อร่อยมากเลยนะคะ แมวชิมแล้วนะคะ ทุกคนหวานมาก นี่นะคะคือสตรอเบอรี่ที่แมวปั่นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปเข้าใน หม้อนะคะเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะวัดส่วนผสมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลวัดส่วนผสมลงไปเหมือนกันค่ะ ก็ง่ายๆนะคะทำแยมของเราเองนะคะ นี่นะคะสตรอเบอรี่ของเราได้ 840 นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาตวงน้ำตาลของเรากันนะคะ น้ำตาลแยมของเรานะคะ ก็จะใช้ 900 980
20.
920 นะคะ ทุกคนนะคะ 920 กรัมนะคะ ทุกคนนะ ตวงกันเรียบร้อย สูตรของเราง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ1ต่อ1นะคะ คือถ้ามีผลไม้ 1 กิโลนะคะ น้ำตาลแยมก็ 1 กิโลค่ะทุกคน แล้วก็กะเอาถ้าน้อยกว่าหรือมากกว่านิดนึงนะคะ ทุกคนก็กะเอานะคะ แต่1ต่อ1นี่คือเป็นสูตรที่ตายตัวที่สุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็รอเดือดเนาะแล้วก็ใส่โหลนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จค่ะ และนี่ก็คือเรสเบอร์รี่นะคะทุกคนแยมเรสเบอร์รี่นะคะ ยังร้อนอยู่นะคะ เราจะรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ เราถึงจะเอาลงไปห้องใต้ดินของเรานะคะ ทุกคน และนี่ก็คือแยมสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ร้อนๆเลยนะคะ ทุกคนนะ เราก็จะได้ 4 กระปุกกับกระปุกเล็กนะคะ กระปุกใหญ่กับกระปุกเล็กนะคะ ทุกคนนะ เรียบร้อยแล้ว ถือว่า ทุกอย่าง โอเคนะคะ ทุกคนไปเก็บผลไม้จากสวนนะคะ แล้วก็มาทำแยมกันนะคะ ทุกคน Mission complete เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดูกันว่าเราจะทำแยมอะไรกันอีกนะคะ ทุกคนนะ เราก็จะดูช่วง ให้มันตรงกับช่วงผลไม้ที่เขามีเก็บในช่วงฤดูนะคะ ทุกคนแล้วของเราก็ปลอดสารด้วยนะคะ เพราะเราทำแบบเหมือนกับว่าเป็นสูตรของคนเยอรมันโดยตรงเลยนะคะ ทุกคนก็คือปลอดสารนะคะทำแบบธรรมชาติแล้วก็อยู่ได้นานด้วยค่ะ ทุกคนเนี่ยนะคะ กินได้นานเลยนะคะ แต่เราต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ เราถึงจะลงไปที่ ห้องใต้ดินนะคะ ทุกคน ขอบคุณคุณแอนเดรียเฮเฟน ขอบคุณค่ะ เขาช่วยกันทำนะคะสามคน เย้ พูดก้าวมาก Unser Jam In Thailand sagt man Jam.
Jam.
Jam strawberry and jam raspberry. You
Yes.
follow กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน